อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาโซนิคคันนี้นะที่เป็นเครื่อง All New นะของคุณจิมมี่ที่อยู่ลำพูนนะ จะลองดูว่าเติมน้ำมันเต็มถังมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติม อี ยี่สิบ เข้าไปนะ ในถังน้ำมันก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะ แต่เติมเพิ่มเข้าไปให้มันเต็ม อ่า อี ยี่สิบ เต็มถังครับ แปดสิบ ขอบคุณครับ อันนี้เราก็เติมไปเต็มถังนะ แปดสิบบาท แต่ในถังน้ำมันมีน้ำมันอยู่แล้วแหละ หน่อยนึง อันนี้ก็เราจะลองขับแบบไม่ได้หมอบไม่ได้ซัดนะ ก็อาจจะมีบิดบ้างเป็นบางช่วง แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะ อยากรู้ว่าถ้าแบบ ใช้งานอะไรเงี้ย น้ำมันถังหนึ่งมัน วิ่งได้กี่กิโล อันนี้ก็ระยะทางที่จะทดสอบก็คือตอนนี้ ตอนนี้อยู่พื้นที่เอ่อบ่อวินเนาะ ก็จะขับไปถึง เส้นสามสามหนึ่งสุดเส้นสามสามหนึ่งก็คือแถวสัตหีบเลยนะ ก็จะไปถึงนู่นดูว่าน้ำมันพอไหมแล้วก็กลับมาได้หรือเปล่านะ ว่าน้ำมันถังหนึ่งไปได้มากน้อยขนาดไหน ก็เดี๋ยวลองดูว่าน้ำมันถังหนึ่งได้กี่กิโลนะโดยคร่าวๆ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกัน แล้วก็ตอนนี้ยืนพื้นอยู่ที่ เก้าพัน รอบนะครับ ก็มากันเรื่อยๆฮะ บิดจนเมื่อยฮะ ยืนพื้นยาวๆไป เก้าพัน รอบนะครับ ความเร็วหน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับ ก็ยืนพื้นแบบนี้มายาวๆเลยนะครับ ใช้รอบไม่ต่ำ ไม่ ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน นะครับ แล้วก็ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้ำมันก็น่าจะหมดไปประมาณครึ่งถังแล้ว เอาจริงๆ โซนิกมันก็ขับดีนะผมว่านะ ในเรื่องของด้าน maintenance ก็อะไรก็หา support ง่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผม โอโอเคครับก็ตอนนี้ก็เราอยู่ถึงสัตหีบแล้วนะตอนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแสมสารนะ ระยะทางที่ขี่มาทั้งหมดก็ ห้าสิบหกกิโลนะ โดยประมาณนะจาก ปั๊มปตทมานะก็น้ำมันนะ อ่าดูเกจวัดน้ำมัน <laughs> น้ำมันเหลือขีดหนึ่งนะ แต่เมื่อกี้นี้เราเติมเต็มเต็มถังมันขึ้นอยู่ประมาณสามขีดนะแต่ถังนึงเนี่ยผมคิดว่าดูดิ อันนี้ก็ มันหายไปประมาณครึ่งถังนะเดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงดวงดูนะว่าขับกลับเนี่ย ขับกลับแบบไม่ต้องแวะเติมเลยดูดิว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะแล้วก็ความเร็วโดยเฉลี่ยที่ขับมาก็หน้าไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วก็ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน รอบ โอเคอันนี้ก็มาถึงปลายทางแล้วก็เก็บบรรยากาศภาพทะเลวิวทะเลมาให้ดูนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองขี่กลับกันต่อเลย ง่ายๆแค่นี้เลย <laughs> โอเคนะนี่เป็นไงเครื่องบล็อกใหม่นะโอเคเดี๋ยวไปตอนตอนเราขับกลับกันต่อครับผม โอเคไปกันเลย ก็เดี๋ยว ขากลับก็เหมือนเดิมนะยืนพื้นประมาณสัก เก้าพัน รอบนะ ไม่เกินหมื่นนะ เมื่อกี้ขามาก็ไม่ถึงหมื่นรอบนะ เก้าพัน รอบตลอดเลย โอ้โหบิดจนเมื่อยเลยนะฮะ ไปกลับนะไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะเพื่ออยากจะรู้ที่ว่าน้ำมันถังหนึ่งมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับก็โอเคก็สรุปแล้วผมคิดว่ามันน่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เติมขาไปผมยังไม่ได้เติมเลยนะขับกลับมาเนี่ยครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ่อวินแล้วนะครับ ก็โอเคก็ผมในมุมมองผมคิดว่าเครื่องตัวใหม่ก็ตอบโจทย์อยู่นะสำหรับใครที่จะวางเครื่องบล็อกใหม่ตัวนี้แล้ว อ่า ไว้ใช้ในเมืองนะครับ ที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของ อ่า รอบปลายนะครับ เพราะว่าส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ลองขับมาหลายคันที่วางเครื่องบล็อกใหม่เนี่ย ก็คือว่าต้นเครื่องบล็อกนี้จะดีมากเลยนะครับ มาไวก็คือเปิดคันเร่งเนี่ยเกียร์นี่คือแตะปุ๊บมาดึงไวเลย แต่ท้ายนี่อาจจะไม่ค่อยมีนะฮะ ถ้าอยากจะแรงก็ต้องอาจจะต้องไป modify เพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องของ maintenance นะครับผมส่วนตัวผมผมคิดว่าเครื่องตัว ไอ ตอบโจทย์กว่านะ เพราะว่าปัจจุบันบ้านเราเครื่องบล็อกใหม่ตัวนี้ก็คือว่าอะไหล่ support ยังไม่ไม่มากพอนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นในกรณีถ้ารถเราไปล้มมาหรืออะไรเงี้ยแข้งซ้ายฝาเราไม่สามารถใช้ของรุ่นอื่นได้ก็คือต้องใช้ของตรงรุ่นอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นตัว ไอ ก็คือใช้ของตัวคาบูหรือของโซนิกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่สนใจจะวางเครื่อง ซี บี อาร์ ตัวบล็อกใหม่แล้วบล็อกเก่านะ ก็เอามาขับให้ดู feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ ประหยัดก็อยู่อยู่ที่คนขับด้วยนะครับ ประหยัดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูว่าน้ำมันในถังเหลือเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ก็ลูกค้าก็จะมาเอารถแล้วนะครับ ก็เอาเลยเอารถมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัดภาพไปดูตอนน้ำมันในถังเลยครับ
อันนี้คือสภาพน้ำมันที่เหลือนะ ก็เหลือประมาณนี้นี่ เห็นไหมครับ ก็ยังเหลืออยู่นะ เหลืออยู่ค่อนแบบหน่อยๆนึงอะก้นก้นถังนะครับเนี่ย โอเคครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เราไปขับขี่กันมานะครับ ที่ได้รับชมนะ ก็สรุปแล้วก็น้ำมันถังหนึ่งวิ่งได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้าไมล์นะครับ ก็ใช้รอบเครื่องอยู่ประมาณ เก้าพัน นะ ก็คันนี้นะ ตัวเรือนไมล์ก็ใช้เป็นของมันเองเลยนะครับ นะ คันนี้ก็ไม่ได้รีวิวแบบรายละเอียดให้มาก แต่ก็อย่างที่เห็นนะ สวิตช์ซ้ายขวาก็คือใช้ของเดิมมันเลยนะ นะครับ พวกระบบไฟลงไฟเลี้ยวคือใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ นะครับ คันนี้ไม่มีโค้ดขึ้นนะ เพราะว่าผมใส่เซ็นเซอร์ครบเลยนะครับ คันนี้ก็อ่าเซ็นเซอร์มุมเอียง เซ็นเซอร์มุมเอียง คันนี้ ผมก็มาไว้ข้างหลังนี่นะครับ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์มุมเอียงนะครับ อยู่ข้างหลัง โอเคนะครับ คันนี้ก็มีใส่ครบเลยนะ หม้อ หม้อกรองอากาศก็ใส่ด้วยนะครับนะ นะครับ อันนี้ ถุง <laughs> ผมเอาไว้อุดนะ เวลาจอด เพราะว่าปกติมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรท่อพลาสติกตรงนี้อุดอีกทีนึงนะ ผมก็เอาถุงนี้ไว้อุดเวลา กลัวแบบฝนตกใส่อะไรเงี้ยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใคร เข้ามารับชมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ ใครที่กำลังจะวางเครื่อง ซี บี อาร์ ก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะสำหรับ โซนิคที่จะวางเครื่อง ซี บี อาร์ ก็เอาไปตัดสินใจเอาว่าลงเครื่องตัวไหนดีอะไรแบบไหนดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ